ที่มาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานครูบาอาจารย์เนี่ยจะบอกอะไรกับคุณนะคะ สมปรารถนา ว้าว เห็นไหมทุกคนนะคะ สิ่งที่คุณทำมาดีแล้ว ขอให้คุณเชื่อมั่น ให้คุณศรัทธา ขอให้คุณก้าวไปข้างหน้า เพราะสิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากนี้ พลังงานของสมปรารถนาขึ้นมา นั่นแปลว่าอะไรที่คุณคาดหวัง อะไรที่คุณทำอยู่นะคะ ความดีงามทั้งหลายจะส่งผลจะหนุนนำให้คุณสมปรารถนา ให้คุณได้นะคะ ดังใจหวังนะคะ ใครที่มาเจอคลิปนี้มีข่าวดีมานะคะ วันที่ ห้า เดือน ห้า นั่นคือ ห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะคะ ท่านใดสนใจที่จะจุดเทียนนะคะ สะเดาะเคราะห์บูชาดวงชะตานะคะ เสริมสิริมงคลนะคะ เดือนที่แล้วมี่ทำไปเมื่อวันที่ สี่ เมษายนนะคะ มี่จะทำทุกเดือนนะ วันเดือนพฤษภานี้จะตรงกับวันที่ ห้า พฤษภานะคะ ค่าครู หกสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ มี่เชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้ ทำให้กับคนในครอบครัวคุณได้ค่ะ การจุดเทียนไม่ใช่ว่าครั้งแรกแล้วจะดีเลย แต่หลายๆคนนะคะ เยอะมากที่ส่งนะคะ ข้อความมาบอกว่าจุดเทียนไปแล้วมีความโชคดี แต่มี่ไม่อยากให้ทุกคนคาดหวัง แต่ทำแล้วมันนะคะ มัน มันไม่ได้ คืออันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อเนาะนะคะ แต่สำหรับมี่คือ ชีวิตดีขึ้นจากการจุดเทียนนะคะ จุด อ่า เขาเรียกนะ จุดบ่อยมากนะคะ ถ้ามีโอกาสมี่ก็จะจุดเทียนนะคะ ซึ่งรอบนี้นะคะ จะจุดที่วัดแก้วพิจิตร อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย โดยพระครูวิจิตรรัตนากรนะคะ เป็นเจ้าอาวาสวัดนะคะ ท่านจะทำพิธีให้นะ รอบที่แล้วเราทำที่วัดถ้ำผาแด่น แต่รอบนี้นะคะ คือความตั้งใจของมี่ที่จะทำเลยนะคะ คือมี่จะไปทำนะคะ ไปจัดการในในงานนี้ แล้วก็คือนิมนต์ท่านให้ท่านทำให้ เพราะฉะนั้นใครที่มาเห็นคลิปนี้ถือว่ามีบุญสัมพันธ์คู่สร้างคู่สมอย่างที่บอกนะคะ มีสายยานเดียวกันนะคะ มีพญานาคราช มีองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ดึงให้คุณได้เข้ามาเจอคลิปนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ มี่อยากจะแนะนำอยากให้คุณเปิดใจ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบบังคับหรือใดๆนะคะ ขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธานะคะ อยากให้คุณลองเปิดใจสักครั้งหนึ่งนะคะ การทำพิธีครั้งนี้มี่บอกเลยว่าตั้งใจมากๆนะคะ แล้วก็นิมนต์นะคะ พระครูให้ท่านทำให้นะคะ การจุดเทียนครั้งนี้ หกสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะคะ จะนำชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของท่านนะคะ มานะ สวดนะคะ มาสวดครั้งนี้เป็นการสวด สะเดาะเคราะห์นะคะ เสริมดวงชะตานะ ลองดูก็ได้ครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะนะคะ ลองเปิดใจดูเนาะนะ ใครที่เห็นคลิปนี้นั่นแปลว่าไม่มีอะไรบังเอิญที่คุณได้มาเจอคลิปนี้นะคะ รายละเอียดนะคะจะอยู่ในคอมเมนต์นะคะ จะอยู่ในคอมเมนต์ทุกคนสามารถที่จะอ่านรายละเอียด รบกวนอ่านรายละเอียดให้ ให้เข้าใจก่อนเนาะก่อนจองนะคะหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะและระวังมิจฉาชีพนะคะชื่อเป็นชื่อบัญชีมี่คนเดียวเท่านั้นนะคะถ้ามีชื่ออื่นไม่ใช่เนาะแล้วก็นะคะสามารถจองโอนจองตามรายละเอียดได้เลยนะคะอย่า เขาเรียกนะคือมี่จะตอบช้าแต่มี่ตอบคนเดียวแล้วมี่เป็นคนพิมพ์รายชื่อนะคะปริ้นต้องปริ้นรายชื่อไปติดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคนที่จองแล้วนะคะขอให้วางใจนะคะมี่จะตอบเพราะมี่ต้องพิมพ์ก่อนแล้วมี่จะตอบกลับนะคะคุณได้แน่นอนนะคะใครที่เห็นคลิปนี้จองได้จนถึงวันที่สี่พฤษภาคมนะคะค่าครูหกสิบเก้าบาทเท่านั้นทำให้คนในครอบครัวคนให้คนรอบข้างได้ค่ะนะคะอ่ะคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ขอให้คุณสมปรารถนาดังคำของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มอบให้คุณนะคะใครสนใจจุดเทียนดูรายละเอียดแล้วจองได้เลยค่ะขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ